เหมือนข้าวเหนียวข้าวเหนียว เหนียวเดี๋ยวมันจะร้อนแล้วนะหนาวแค่วันนี้พรุ่งนี้มั้ง เออใช่ป่ะ อ้าวเออมันจะหนาวแค่มันจะเลิกหนาวแล้วเหนียว กิน เอาข้าวเหนียวนี้ป่ะ เอาข้าวเหนียวนี้ไหม ข้าวเหนียวนี้กินแต่กับน้ำกะทิได้นะ น้ำข้าวเหนียวนะ เหนียวโอ้ยชู เย็นไหมเนี่ย เอานอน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 อาจารย์อาจารย์อาจารย์อาจิโอ้ยทำตัวน่ารัก อาจิจิ เอามาดิ พูดไปไหนไม่รู้นี่ ดูทำดูคนนอน โอ้ยปิดไข่ปิดไข่ปิดไข่ พูดมาโอ้ย มานี่มานี่เรียกพูดมานี่เลยมานี่เลยแหมเขาเรียกพูดเรามาปั๊บเลย กลัวมันกลัวเล่นกลัวเล่นเหนียวคนเดียวไง ข้าวโพดเนาะข้าวโพดข้าวโพด ปักปูข้าวโพด อย่ากัดกันกัดมาเลยกัดมาเลย มาไม่กัดมาเลยกัดมาเลย โอเคครับ มาเอาเด็กๆมาให้ดู วันละนิดละหน่อยเนาะโอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยวันนี้แล้วกันบ๊ายบายไปเข้าสวนไปพูดไป บ๊ายบายสวัสดีครับ